เข้าอุโมงค์บ่อยมากเมืองนี้แม่งอุโมงค์เยอะจริงๆ เฮ้ยใครตามผมมา เฮ้ยคนตามผมมาป่ะเดี๋ยว โอ้ยหลบ ออกขวาไปเลย นี่ไงชนใส่แล้วมันมาขวางโอ้ย มันตามผมมา เหยียบเลยจังหวะนี้ เอามาดิครับก็มาดิครับโอ้ว้าวว้าวว้าว โย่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  สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Assetto Corsa กันอีกแล้วฮะในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเอาเจ้ารถ Mazda X7 ชุดแต่ง RE Super G RE Super G อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ลงแต่ RE Super G ครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมชอบนะ มันเฟี้ยวดีครับทุกคนโอ้โหภาพอย่างสวยผมไม่รู้ว่าการ์ดจอของผมจะเล่นเกมนี้ได้ถึงวันไหนทุกคน อาจจะได้อีกไม่นานนะฮะเพราะว่า การ์ดจอมันร้อนนะผมภาพคือปรับสวยมากครับทุกคนนะ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปซิ่งบนทางด่วนโดยที่วันนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือผมได้ลงมอดฝนตกมาแล้วนะทุกคนนะเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยจริงๆผมไม่อยากให้ทำให้มันฝนตกเลยเพราะว่ามันกิน FPS เยอะพอสมควรเลยครับแล้วผมก็ปรับภาพแบบปรับสุดอะปรับให้มันสวยที่สุดอะเพื่อจะให้มันสมจริงที่สุดครับเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดูทุกคนดูจะได้อินอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีบอทวิ่งบนทางด่วนแล้วนะฮะทุกคนเราไม่ได้วิ่งคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เราจะได้แข่งกับบอทนะครับผมแต่จริงๆบอทมันก็ไม่ได้ขับแรงอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะมันก็ขับธรรมดานั่นแหละโอเคทุกคนไปเราจะได้ไม่เหงาฮะได้มีเพื่อนขับบนทางด่วนแล้วโอเคทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้โหบรรยากาศตอนนี้ก็น่านอนมากมันไม่น่าออกมาแซดรถด้วยซ้ำ ฝนตกกำลังดีบรรยากาศกำลังดี ไปครับทุกคนลุยกันเลย โอ้โหเสียงเทอร์โบเหมือนเสียงไล่ไก่เลยชิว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  โอ้ฝนก็ตกหนักเสียเหลือเกินวันนี้ ดูดิ มองทางแทบไม่เห็น กูจะซิ่งได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย มองทางแทบไม่เห็นเลย โอ้ฝนตกคือสมจริงมากนะผมชอบนะแต่คือ มึงจะกินสเปคไปไหนแค่นั้นแหละ โคตรกินสเปคเลยทุกคนแค่ฝนตกอย่างเดียวก็แดก FPS ไปประมาณ 10-20 FPS แล้ว แล้วก็ไม่รวมกับปรับภาพให้มันสวยด้วย นี่ไงทุกคนข้างหน้าผมครับ เราเจอแล้ว นี่ไงเห็นไหมโอ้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  <laughs> เวลาเข้าโค้งบอทมันชอบเลี้ยวครับไม่รู้เป็นไรมันชอบเปลี่ยนเลนตรงทางโค้งฮะ มันทำให้ผมแบบเวลาขับมาด้วยความเร็วที่เวลาผมจะเข้าโค้งเนี่ยมันเสียหลักตลอดเลยผมต้องคอยเบรก ชะลอ เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะชอบชิดเลนในบอทพวกนี้ โอ้เบียดกูมาอีกแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยทุกคนขับรถแบบสมจริงกันหน่อยวันนี้เดี๋ยว นี่แสกกลางแม่งเลยไอสัตว์ แม่ขับรถมึงไม่คิดจะ เผื่อคนอื่นบ้างนึกไงวะ แม่โมโหใส่บอทแล้วกูตอนนี้ ดูดิมันเบียดมาอีกแล้ว มันชอบเปลี่ยนเลนมาตัดหน้ารถผมเว้ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แซดหน่อยแล้วกัน ไม่อยากแซดเยอะครับเพราะว่าแถวนี้โค้งเยอะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆแซดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์สี่อยู่โอเค โอ้ตัวนี้มีอุบัติเหตุ <laughs> อ๋อมอเตอร์ไซค์ ไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นเมื่อกี้ โอ้ ดีนะไม่ตาย แม่งมันรถไปชนกันนะ แล้วผมมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ด้วยมันคันสีขาวเหมือนถนนเป๊ะเลย โอ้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  หลบหน่อยหลบหน่อย เนี่ยมันขับรถกันอย่างเงี้ยทุกคนบอทอ่ะ มันเวลามันจะแซงกันอยู่ดีๆมันก็แซงแบบดื้อๆเลยฮะ ถ้าผมไม่ขับมามันก็ไม่แซงกันนะมันก็ต่อตูดกันอยู่นั่นแหละแต่พอผมจะแซงปั๊บมันหักเลี้ยวแบบตัดหน้าทันทีนี่นี่โอ้ เดี๋ยวรอรถอะไรวะนะ <laughs> ทำไมล้อรถเป็นอย่างนั้นวะ มีแต่โลไม่มียาง ตอนนี้ก็โค้งหักศอก โอเค เจอทางตรงเมื่อไหร่กูจะซิ่งให้สะใจไปเลย แล้วตอนนี้มันซิ่งไม่ค่อยได้ทุกคน โอ้มอเตอร์ไซค์มาขับรถตากฝนไม่กลัวเป็นไข้เลยครับ บรรยากาศในเกมตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณตอนเที่ยงนะ เบรกเบรกเบรกนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบละเกือบจูบข้างทางแล้วกู ทุกคนคิดว่าภาพมันสมจริงไหมครับถ้าภาพมันสมจริงก็กดไลค์คลิปนี้เลยนะฮะ วันนี้เราขับกันแบบชิวๆไปก่อนทุกคน ยังไม่แซดยังไม่แซด มันมองทางยากมาก ข้างหน้าเนี่ยคือมีรถอยู่ไกลๆนี่ผมมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นไหมมันชอบซิดเลนใน <laughs> ซิดเลนใน พูดตกราวแล้วกู สมมติมันขับไปอย่างเงี้ยเวลามันจะเลี้ยวอ่ะมันชอบเลี้ยวแบบตัดเข้ามาแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันตัดเข้าเลนในอีกแล้ว ไม่ใช่เลนในสิมันชอบตัดเข้าเลนแบบที่แบบมันเป็นทางเลนเลี้ยวอ่ะกูจะพูดยังไงดีวะ เวลาจะเลี้ยวซ้ายมันก็เข้าเลนขวาเวลาไม่ใช่มันจะเลี้ยวขวามันก็เข้าเลนขวามันจะเลี้ยวซ้ายมันก็เข้าเลนซ้ายอะไรประมาณนั้น เนี่ยโอ๊ย หมาสีแมงเอ้ย ขับรถภาษาแล้ววะ แม่ถ้าเป็นประเทศไทยคงมีเรื่องกันแล้วฮะจังหวะนี้ แต่นี่เป็น เจแปนครับผมนะชิวๆเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้มันน่านอนมาก ขอขับไปชิวๆแล้วกันนะครับผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ผมก็กลัวมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าการ์ดจอผมจะระเบิดใส่หัวตอนไหนนะ <laughs> โอ้เพราะว่าการ์ดจอผมมัน error หลายทีแล้วมันร้อนนะผม คือผมปรับภาพเกมนี้คือสุดปรับสุดแล้วก็มาใส่พวกกราฟิกให้เกมมันสวยขึ้นอีกและการ์ดจอผมมันก็ไม่ใช่ตัวแรงด้วย GTX 970 ครับ การ์ดจอเมื่อหลายปีแล้ว แต่ปรับภาพขนาดนี้เล่นได้มันจะระเบิดตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนถ้าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็ อ่ะ คงเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> โอ้ในอุโมงค์ฝนไม่ตกโอเคแซดไป แต่เสียงรถในอุโมงค์นี่คือลั่นอยู่นะ แต่ผมไม่อยากเอาเสียงรถขึ้นดังหรอกทุกคนเพราะว่าผมใส่หูฟังเล่นไปด้วยแล้วเสียงในเกมมันปรับไม่ได้ครับมันลั่นมากฮะ นั่นไงนั่นไงเบียดกูอีกแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้ว ชิบหายเอ้ย ไม่ได้แซดเลยกูเนี่ย ฝนก็ตกทางก็มองไม่ค่อยเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยมอเตอร์ไซค์แม่งกูนึกว่า <laughs> สีอย่างกับถนน แม่งกลมกลืนจริงๆ โอ้ตรงนี้โค้งอันตราย นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเสพบรรยากาศในเกมตอนฝนตกนะครับว่า มันสมจริงมากขนาดไหนทุกคนคิดว่ามันสมจริงหรือเปล่าฮะ ผมชอบนะเวลาที่ฝนตกเนี่ยคือสมจริงมากครับเวลาที่เม็ดฝนมันมากระทบ ตรงกระจกหน้ารถหรือว่ากระจกข้างรถทุกคนสังเกตดูคือแบบสมจริง เหมือนแบบตอนที่เราขี่รถเร็วๆแล้วแบบว่าลม มันพัดมาโดนน้ำแบบตรงข้างกระจกแล้วแบบมันพัดไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนมากครับแล้วก็เม็ดฝนก็เหมือนด้วย ไอเหมือนอย่างเดียวไม่เท่าไหร่คือแดกสเปคคอมกูด้วยนี่แหละประเด็น อ่ะเล่นไปพูดไปก็ไม่รู้ว่าจะชนบอทตอนไหนนะฮะ คือบอทอันนี้มันสามารถชนได้นะครับทุกคนมันมี2เวอร์ชันนะแบบชนไม่ได้แล้วก็ชนได้แต่ผมเลือกเอาเป็นเวอร์ชันที่ชนได้มันจะได้แบบ สมจริงหน่อย แต่พี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็ขับตากฝนแบบ แม่มาซิ่งบนทางด่วนกับเขาด้วย มึงอย่าเพิ่งหักเลี้ยวมานะ ลงจะสี่แป๊บ โอเค บรรยากาศคือดีมากทุกคนกลางเมืองโตเกียว กับฝนตก ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆแล้วแหละ นะฮะมีรถตู้ด้วย ชิวๆกันไปครับ วันนี้ขอเล่นมุมมองภายในนะครับทุกคนเพราะว่ามีน้องคอมเมนต์บอกว่าอยากดูมุมมองภายในแบบให้มันสมจริงอะไรแบบนี้ฮะโอ้โหจูบข้างทางไปแล้วกู ผมก็จัดให้ครับอยากดูมุมมองภายในแต่ วันนี้ผมก็เอา X7 มาแล้วกันนะฮะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ทุกคนที่ขอมาเลยซูปงซูป้า GTO GTR เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ดูนะฮะแต่วันนี้ขอ RX-7 หน่อยแล้วกัน ทางเริ่มตรงแล้วทุกคนขอแซดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นทาง เบรกก่อนเบรกก่อนเอ้าเอ้าโอ้ <laughs> อีกแล้ว อีกแล้วมึงมอไซค์มึงขับรถภาษาอะไรวะ ทางแยกครับมอไซค์มันไปชนตรงกลาง โอ้โหดีนะพี่แกไม่เป็นอะไร ผมก็แบบเสียหลักไปชนเขาด้วยไง ผมก็ขับมาดีๆของผม โห กูจะบ้าตายครับ โอเคแซดได้ไหม เอาละเอาวะ เฮ้ยเบรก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  เดี๋ยวก็ เสยรถตู้หรอก เฮ้ยอันนี้อะไรรถตำรวจอ๋อไม่ใช่แท็กซี่ ไปเหมือนกูมาขับชมรถข้างทางอะไรอย่างนั้น ไอ้นี่มันทางเดิมที่เรามาตอนแรกหรือเปล่าวะ ใช่ไหม นี่ไงเห็นไหมมันชอบตัดเข้าเลนที่มันกำลังจะเลี้ยวอ่ะ นี่ไงตัดหน้ากูอีกแล้ว หลายทีแล้วนะ เบรกเบรก ผมก็ไม่กล้าแซดว่ะกลัวชนบอท ขอสักหน่อยแล้วกันจังหวะนี้ โอ้เบรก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  ทางอันตราย โค้ง โอเคถ้าฝนโอ้ <laughs> โอ้ มองไม่เห็น แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง ไปกันต่อลุยกันต่อทุกคน โอ้โห ตกใจหมดเมื่อกี้นึกว่าไม่ชนแล้วนะ เหยียบหน่อยแล้วกันวะ เออพอแซดแค่นี้ก็พอใจแล้วกูกลัวจะชนนะเด้ บอดยิ่งหลบยากอยู่ทางไหนวะ ฝนตกมองทางยากมากทุกคนครับ โอเค ชิวๆกันไปฮะ แม่ไม่ชิวแล้วไอ้คนดูก็ชิวอยู่แต่ไอ้คนขับแม่งไม่ชิวเลย <laughs> มองไม่เห็นทางเลย มอไซค์นี่ก็ขับกวนส้นตีนใช้ได้เลยนะทุกคน เนี่ยบอทมันก็มีไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมมันมีรถประมาณ 4-5 แบบนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ผมไม่ได้เอา โอ้โหเสยแจ๊ดไปแล้ว แจ๊ดหรือยาริสวะ โอ้เสยตุดไปเลยเมื่อกี้ แหมนี่ก็เป็นมุมมองด้านนอกนะ เสียงก็อาจจะลั่นๆ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันตัดเข้าเลนแบบ เลนที่มันจะเลี้ยวอ่ะ แต่ข้างนอกก็ไม่ต่างจากข้างในหรอกครับทุกคน โอ้ย แหม่เสียงอย่างลั่นเลย โอ้รถใครมาอะไรจอดอะไรวะเนี่ยสงสัยเกิดอุบัติเหตุ โอเคครับมองภายในแล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะปรับเป็นเวลาตอนกลางคืนดูครับ ว่าผมจะสามารถขับได้หรือเปล่ามันสามารถปรับเวลาได้เลยนะผมจะปรับให้ดูสดๆเลย นี่ก็ปรับเวลากลางคืน แต่กลางคืนแบบนี้มันไม่เปิดไฟให้เว้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เปิดไฟให้เอาสักประมาณตอนเย็นแล้วกันครับ มันไม่ยอมเปิดไฟให้ผมอะ ไฟแบบข้างถนนตามถนนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ยอมเปิดให้เว้ย เนี่ยเอาสักประมาณตอนเย็นแล้วกัน มันเปิดให้อยู่แต่ไม่ใช่ช่วงที่มันฝนตกอะมันต้องปรับไม่ให้มันฝนตกมันถึงจะเปิดไฟแบบตามถนนให้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ โอเค ลองขับแบบบรรยากาศแบบมืดๆแบบนี้สิ ทุกคนแบบว่า มันน่าดูหรือเปล่าฮะ นี่เปิดไฟขับชิวๆ บรรยากาศฝนตกกำลังดี เดี๋ยวโอเค เรื่อยๆฮะชิวๆฮะ โอ้ โห โค้ง เข้าอุโมงค์บ่อยมากเมืองนี้แม่งอุโมงค์เยอะจริงๆ เฮ้ยใครตามผมมา เฮ้ยคนตามผมมาป่ะเดี๋ยว โอ้ยหลบ ออกขวาไปเลย นี่ไงชนเสยแล้วมันมาขวางโอ้ย มันตามผมมา เหยียบเลยจังหวะนี้ เอามาดิครับก็มาดิครับโอ้ว้าวว้าวว้าว เย้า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  เฮ้ย มันยังตามผมมาอยู่ เลยมันตามมาแล้วแต่มันมาไม่ทันผมครับแล้วถ้าทางตรงเนี่ยมันเหยียบแน่นอน โอ้ยเบรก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 อันตรายนี่ไง คันเขียวแมงเลยมา ไอ้นี่รถกูสะบัดเลย <laughs> โอ้โห เอา ชนใครอีกวะเนี่ย อ๋อไอที่มันตามเรามาเรียบร้อยครับ <laughs> ไปชนอะไรวะน่ะ โอ้โหนี่เหยียบใส่หน้าแม่งเลย นักเลงเหรอ นักเลงเหรอนักเลงเหรอชนแม่งยับเลยใครขวางทางกูวะเนี่ย เอ้าค้าง